พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ซ่อมได้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังนะครับที่ได้กรุณาให้การสนับสนุนพันธกิจนี้ด้วยดีเรื่อยมานะครับขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรแด่ทุกๆท่านทั้งท่านที่ส่งเป็นหนังสือตำรับตำราเรียนของลูกของหลานที่ใช้แล้วนะครับที่ยังเป็นประโยชน์หนังสืออ่านเล่นอ่านนอกเวลาหนังสือการ์ตูนอะไรต่างๆที่ท่านส่งมาเสื้อผ้าที่ลูกหลานเลิกใช้แล้วที่ยังมีคุณภาพได้กรุณาส่งมาให้บางท่านก็ส่งเป็นเสื้อผ้าใหม่มาให้นะครับบางท่านก็ส่งเป็นข้าวสารบางท่านก็ส่งเป็นปลากระป๋องนะครับบางท่านก็ส่งเป็นอาหารแห้งอะไรต่างๆเข้ามาก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้นะครับเพราะว่าในช่วงเวลานี้ไม่ว่าใครนะครับก็ต้องพบกับความยากลำบากกันไปหมดเลยนะครับค้าขายอะไรก็ลำบากลำบนกันพี่น้องที่ทำธุรกิจอะไรต่างๆก็กระทบกระทั่งกระทบกระเทือนกันไปหมดเพราะฉะนั้นก็หวังว่าเราทั้งหลายจะได้มีโอกาสแบ่งปันพระพรของพระเจ้าร่วมกันขอพระคุณความรักพระพรของพระเจ้าที่จะสะท้อนย้อนกลับไปถึงพี่น้องคุณผู้ฟังที่มีจิตใจกว้างขวางในการดูแลพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ด้วยการส่งข้าวของเครื่องใช้เข้ามาสนับสนุนเราอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งข้าวสารทั้งสิ่งต่างๆทั้งปัจจัยเงินทองที่ได้ถวายกันเข้ามาไม่ว่าจะมากจะน้อยขอองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงประทานบำเหน็จพระพรแด่ทุกๆท่านในหน้าที่การงานต่างๆที่ท่านกระทำในสุขภาพร่างกายที่ท่านจะได้รับการดูแลรักษาจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไป ที่เป็นพรสำหรับลูกหลานครอบครัวของท่านพันธกิจการงานหน้าที่ต่างๆของท่านให้จำเริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับทางเราขอพระเจ้าประทานบำเหน็จทั้งสิ้นจากสวรรค์แด่ทุกท่านสืบไปนะครับ คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมกิจการบทที่5ข้อ12ถึงข้อ16ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมกิจการบทที่5ข้อ12ถึงข้อ16มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พวกอัครทูตรักษาคนเจ็บป่วยหลายคน มีหมายสำคัญและการอัศจรรย์หลายอย่างที่พระเจ้าทรงทำด้วยมือของบรรดาอัครทูตท่ามกลางประชาชนและพวกเขารวมกันอยู่ที่เฉลียงของซาโลมอน ส่วนคนอื่นๆไม่กล้าเข้ามาร่วมกับพวกเขา แต่ประชาชนเคารพพวกเขามาก และชายหญิงจำนวนมากก็เชื่อถือและเข้ามาเป็นสาวกของพระเจ้ามากกว่าก่อน จนเขาทั้งหลายต่างหามคนเจ็บป่วยออกไปที่ถนนโดยวางบนที่นอนและแคร่เพื่อว่าเมื่อเปโตรเดินผ่านไป อย่างน้อยเงาของท่านจะได้ถูกพวกเขาบางคน ประชาชนจากเมืองที่อยู่รอบกรุงเยรูซาเล็ม มารวมกัน และพาบรรดาคนป่วยและคนมีผีโสโครกเบียดเบียนมาและทุกคนก็หาย จบพระธรรมกิจการบทที่5ข้อ12ถึงข้อ16คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับได้กล่าวว่า มีหมายสำคัญและการอัศจรรย์อีกหลายอย่างซึ่งอัครทูตได้ทำด้วยมือของพวกเขาท่ามกลางประชากร พวกสาวกอยู่พร้อมกันในเฉลียงของซาโลมอน เมื่อคริสตจักรที่กำลังเริ่มต้นนี้กำลังเริ่มเติบโตขึ้น พระเจ้าก็ได้ทรงใช้ให้พวกเขามีความสามารถที่จะกระทำกิจการอัศจรรย์หมายสำคัญต่างๆได้ อีกครั้งหนึ่งที่เป็นการสำแดงของประทานชั่วคราวต่างๆของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งทรงประทานให้ในช่วงเวลาระหว่างการถือกำเนิดของคริสตจักรยุคแรกและการเสร็จสมบูรณ์ของพระคัมภีร์ใหม่ในอีกเกือบ2ชั่วอายุคนต่อมา ของประทานเหล่านี้มีไว้เพื่อช่วยเหลือและเสริมสร้างคริสตจักรที่กำลังเติบโตที่กำลังเริ่มต้นในยามที่พระคัมภีร์ใหม่ที่เป็นลายลักษณ์อักษรนั้นยังไม่มีเขียนขึ้นนะครับ และหมายสำคัญต่างๆนั้นก็ยังมีไว้เพื่อรับรองและยืนยันความจริงแท้ของคริสตจักรท่ามกลางการต่อต้านด้วยจิตใจไม่เชื่อของพวกยิวจำนวนหนึ่งซึ่งคริสตจักรก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาท่ามกลางทั้งคนที่เชื่อและคนที่ปฏิเสธคนที่ไม่เชื่อคนที่เฝ้าดูอยู่ห่างๆด้วยความระมัดระวังไม่เข้ามาร่วมกลุ่มกับคริสตจักรยุคแรกก็มีนะครับ แต่ให้เราสังเกตอีกครั้งหนึ่งว่าในพระคำของพระเจ้าได้บันทึกเอาไว้ว่าพวกเขาพร้อมใจกันเป็นคำกล่าวเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งต่อไปว่านี่เป็นครั้งที่5แล้วนะครับที่คริสตจักรยุคแรกได้ถูกบรรยายเอาไว้แบบนั้นในหนังสือกิจการคืออีกครั้งหนึ่ง ในเคล็ดลับที่แท้จริงของฤทธิเดชของคริสตจักรยุคแรกนั้นก็คือ การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในจิตวิญญาณ ในฐานะที่เป็นยิวที่ยำเกรงพระเจ้า และตอนนี้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์แล้ว พวกเขาจึงยังประชุมกันภายในบริเวณพระวิหารเหมือนเดิม เฉลียงของซาโลมอนคือพื้นที่ของพระวิหารที่คงตั้งอยู่มาตั้งแต่สมัยซาโลมอนทางทิศตะวันออกของยอดพระวิหารนะครับ และในพระธรรมของพระเจ้าได้กล่าวต่อไปว่า ส่วนคนอื่นๆนั้นไม่กล้าเข้ามาร่วมกับพวกเขา แต่ประชาชนเคารพพวกเขามาก ในพระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวเอาไว้ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ดูเหมือนว่า อาจจะเป็นชนชั้นสูงหรืออาจจะเป็นชนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ยังลังเลใจที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรในยุคแรกนั้น พวกเขามองดูห่างๆนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเขาจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอานาเนียและก็สัฟฟีราเขาคงจะจำภาพนั้นได้แล้วก็คงกลัวละนะครับว่าถ้าเกิดเขาเข้าไปแล้วมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเขาตายแน่นะครับเขาคงจะตายเหมือนอานาเนียและก็สัฟฟีราแทนที่เขาจะมองเห็นฤทธิเดชของพระเจ้าในทางบวกว่าเขาเข้าไปแล้วชีวิตของเขาจะต้องบริสุทธิ์และได้รับการปกป้องจากพระเจ้าถ้าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรแต่พวกเขามองภาพนั้นเป็นภาพลบ จนทำให้เขากลัวไม่กล้าที่จะเข้าไปสุงสิงกับบรรดาสาวกนะครับแต่อย่างไรก็ตามพระคัมภีร์ได้บันทึกต่อไปว่า พวกประชาชนก็คือคนทั่วๆไปที่กรุงเยรูซาเล็มที่พระวิหารทั้งหมดนั้นต่างก็เคารพยำเกรงพวกอัครทูตมากนะครับ ซึ่งอยากจะให้เราลองมาสังเกตผลลัพธ์เมื่อความบาปถูกกำจัดออกไปให้พ้นจากงานของพระเจ้าแล้วก็จะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ และชายหญิงจำนวนมากก็เชื่อถือและเข้ามาเป็นสาวกของพระเจ้ามากกว่าแต่ก่อน วิธีการต่างๆที่เราเห็นในที่นี้ได้บรรยายเอาไว้ต่อไปว่าจนเขาทั้งหลายนั้นต่างก็หามคนเจ็บป่วยออกไปที่ถนนโดยวางไว้บนที่นอนและบนแคร่เพื่อว่าเมื่อเปโตรเดินผ่านไปอย่างน้อยเงาของท่านก็จะได้ถูกต้องพวกเขาบางคน และก็ประชาชนจากเมืองที่อยู่รอบกรุงเยรูซาเล็มก็มารวมกันต่างก็พาบรรดาคนเจ็บคนป่วยคนมีผีโสโครกเบียดเบียนมาให้และทุกคนก็ได้รับการรักษาให้หายจนหมดนะครับนี่เป็นกิตติศัพท์เรื่องฤทธิเดชและก็การอัศจรรย์ต่างๆของคริสตจักรยุคแรกที่ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วกรุงเยรูซาเล็มและก็ทั่วแว่นแคว้นโดยรอบกรุงเยรูซาเล็ม ฝูงชนเป็นอันมากก็ได้มาขอรับการรักษาจากอัครสาวกนะครับบางคนถึงขนาดหวังว่าแค่เงาของเปโตรที่พาดผ่าน ในชีวิตของคนเจ็บคนป่วยที่นอนรออยู่นั้นก็จะหายโรคนะครับและก็คนที่ถูกผีมารซาตานผีโสโครกเบียดเบียนคืออาจจะถูกผีสิงหรืออาจจะถูกผีเข้าทำให้เจ็บป่วยทำให้เป็นบ้าหรือสติสตังไม่ดีอะไรแบบนั้นนะครับก็นำมาให้สาวกรักษาพวกเขาก็ได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากฤทธิ์อำนาจของผีมารซาตาน ซึ่งคุณผู้ฟังครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆในคริสตจักรยุคแรกว่าเมื่อมีฤทธิเดชของพระเจ้าเกิดขึ้นก็มีคนมากมายได้มาร่วมกับสาวกมากขึ้นแต่ก่อนนะครับคนเชื่อถือคนที่หันกลับมาจากความบาปความชั่วนั้นก็มีมากขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะครับซึ่งภาพนี้เราต้องเข้าใจว่าเป็นเหตุการณ์ในคริสตจักรยุคแรกที่กำลังเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากวัฒนธรรมยิวเดิมที่เป็นอยู่นั้นมาสู่ยิวที่มาเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูคริสต์นะครับซึ่งฤทธิ์อำนาจที่สำแดงออกมานั้นเป็นฤทธิ์อำนาจขององค์พระเยซูคริสต์ซึ่งก็เป็นยิวเหมือนกันแต่ว่าองค์พระเยซูคริสต์นั้นได้สำแดงฤทธิเดชโดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสามารถที่จะกระทำกิจการต่างๆได้เพื่อที่จะเป็นการหนุนเสริมให้คริสตจักรยุคแรกนั้นเข้มแข็งและก็เติบโต และก็ให้มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเกิดขึ้นในท่ามกลางผู้เชื่อในท่ามกลางเหล่าสาวกทั้งหลายที่เขาได้รับความไว้วางใจได้รับการชูกำลังได้รับการหนุนใจโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์และเขาก็ร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตลอดเวลานะครับนี่แสดงว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นมีความสำคัญหรืออาจจะได้เป็นเรียกว่าเป็นหัวใจหลักเป็นแกนหลักเลยก็ได้นะครับว่า เป็นจุดที่พระเจ้าจะเทพระพรของพระเจ้าลงมาหรือไม่เป็นจุดที่พระวิญญาณของพระเจ้าจะเคลื่อนไหวหรือไม่นะครับผมยังมีความเชื่อมั่นว่า สิ่งนี้เป็นความสำคัญมากถ้าพี่น้องในคริสตจักรพี่น้องในกลุ่มผู้เชื่อ หลายๆคนมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันการขับเคลื่อนของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะต้องเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนจะต้องประกอบด้วยฤทธิเดชอย่างแน่นอนนะครับและเขาจะมีฤทธิ์อำนาจในการต่อต้านยุทธอุบายต่างๆของมารซาตานได้ ซึ่งเราอาจจะเคยเห็นนะครับในปัจจุบันนี้ถ้าคุณผู้ฟังติดตามในสื่อโซเชียลต่างๆเราก็เห็นกลายเป็นวันแมนโชว์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับจะมีนักเทศเพียงคนเดียวที่เรียกตัวเองว่ามีฤทธิเดชแล้วก็สามารถเข้าถึงหัวใจของพระเจ้าได้แล้วก็รู้เคล็ดลับในการที่จะดึงพระพรของพระเจ้าได้หรือเคล็ดลับในการที่จะเข้าถึงการได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้ซึ่งเมื่อเราฟังดูแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องกลับมาย้อนคิดด้วยนะครับว่าฤทธิเดชของพระเจ้านั้นไม่ได้มาผ่านมาที่เปโตรเพียงคนเดียวเท่านั้นเพราะว่าเปโตรเมื่อหลังจากที่ท่านถูกปลดปล่อยแล้วจาก การถูกกลุ่มผู้นำชาวยิวชาวอิสราเอลขังคุกไว้คืนหนึ่งแล้ววันรุ่งขึ้นก็ถูกข่มขู่ห้ามกล่าวเรื่องราวของพระเยซูห้ามกล่าวฤทธิเดชของพระเยซูต่อไปอีกเรื่องการคืนพระชนของพระเยซูห้ามกล่าว เมื่อเปโตรและยอห์นถูกปล่อยแทนที่เขาจะออกไปทำงานของพระเจ้าเลยโดยที่ไม่กลัวใครด้วยฤทธิเดชที่เขาได้รับเขากลับไปหาพี่น้องที่ร่วมความเชื่อด้วยกันเขาก็รวมใจกันอธิษฐานอีกครั้งหนึ่งด้วยความกล้าหาญด้วยความเข้มแข็งมีการเปล่งเสียงอธิษฐานร่วมกันคุณผู้ฟังเห็นไหมครับเปโตรกับยอห์นไม่ได้ไปคนเดียวไม่ได้ออกไปเลยด้วยฤทธิเดชที่เขาได้รับ เต็มบริบูรณ์แต่เขากลับไปเสริมกำลังจากพี่น้องร่วมความเชื่อในการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแรงอธิษฐานของพี่น้องร่วมความเชื่อนั้นช่วยให้เปโตรสามารถที่จะกระทำกิจการของพระเจ้าได้ต่อไปโดยการที่คนเหล่านั้นร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อเขาไม่ใช่เป็นการที่เปโตรแสดงสิ่งต่างๆเหมือนกับเป็นพระเอกเป็นวันแมนโชว์ที่พระเจ้าใช้เปโตรเพียงคนเดียวโดยที่ไม่ง้อใครลุกขึ้นมาแล้วก็โด่งดังมีชื่อเสียงเพียงคนเดียวแต่ในที่นี้ที่พระคัมภีร์บันทึกเอาไว้ก็เป็นการบันทึกส่วนใหญ่ก็เป็นชื่อของเปโตรที่รักษาโรคอย่างเช่นเงาของเปโตรผ่านใคร คนที่เจ็บป่วยก็หายนั่นเป็นเพราะว่าเปโตรได้รับฤทธิเดชจากความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในขณะที่เขาอธิษฐานร่วมกับพี่น้องนะครับไม่ใช่เขาอธิษฐานคนเดียวและพระเจ้าตรัสเขาแล้วก็ตรัสกับเขาแล้วก็ใช้เขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะนำความรอดหรือการช่วยเหลือฤทธิเดชไปถึงคนอื่นเพียงคนเดียวแต่เขาได้รับการหนุนเสริมจากคริสตจักรยุคแรกร่วมกันหลายคนมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันดังนั้นพี่น้องคุณผู้ฟังเมื่อเราได้เห็นภาพต่างๆที่เกิดขึ้นที่ผู้คนพยายามที่จะได้เป็นอัครทูตเรียกตัวเองว่าเป็นอัครทูตหรือเรียกตัวเองว่าเป็นผู้แทนของพระเจ้าอะไรต่างๆมากมายเพียงคนเดียว คุณผู้ฟังครับถ้าเป็นผู้สอนนั้นไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นผู้ที่จะกระทำฤทธิเดชต่างๆสำแดงเดชต่างๆออกมาเราต้องฟังด้วยความระมัดระวังชั่งใจและมาเทียบกับพระคำของพระเจ้าในเวลานี้นะครับว่าพระเจ้าได้ใช้พี่น้องเป็นกลุ่มพี่น้องในคริสตจักรร่วมกันในการที่จะขับเคลื่อนพันธกิจของพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้ใช้ใครคนใดคนหนึ่งเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับอาจจะเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าได้ต้องการอยากจะให้เราเห็นแล้วก็มีความเชื่อและเข้าใจตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเหมือนในพระธรรมกิจการที่เริ่มต้นเอาไว้นะครับหมายสำคัญได้เกิดขึ้นเมื่อพี่น้องทั้งหลายร่วมใจกันอธิษฐานกับพระเจ้าและพระเจ้าก็เทพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาและเหล่าสาวกบรรดาสาวกทั้งหลายนี่เป็นพหูพจน์นะครับไม่ใช่เอกพจน์ไม่ใช่ว่าสาวกหนึ่งคนพระเอกคนเดียวไม่ใช่อย่างนั้นแต่เป็นเหล่าสาวกบรรดาสาวกอยู่รวมกันแล้วก็มีหมายสำคัญเกิดขึ้นมากมายในการช่วยเหลือผู้คนปลดปล่อยผู้คนในสมัยนั้นนะครับจึงอยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังเมื่อเราจะฟังพระคำของพระเจ้าเมื่อเราได้เห็นเรื่องราวต่างๆในสื่อที่กำลังเผยแพร่กันในยุคนี้มีมากมายนะครับก็ต้องฟังด้วยความพิจารณาพินิจพิเคราะห์และด้วยความเชื่อและฟังหูไว้หูและอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาถ้าสิ่งเหล่านั้นมาจากพระเจ้าก็ขอพระเจ้าอวยพระพรสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จเป็นจริงถ้าไม่ใช่มาจากพระเจ้าก็ขอพระเจ้าเมตตาที่จะได้มีการยุติและมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าพระเจ้าได้มาผ่านทางพลังของพี่น้องในคริสตจักรกระทำกิจของพระเจ้ามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันร่วมแรงร่วมใจกันเปล่งเสียงอธิษฐานขอการช่วยกู้ขอความกล้าหาญมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าประทานฤทธิเดชให้กับพวกเขาต่างหากนะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำ บทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวัน ที่อธิบายสรุปเพิ่มเติมใน พระธรรมกิจการบทที่ 5 ข้อ 12 ถึงข้อ 16 มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับซึ่งมีใจความว่า พระธรรมกิจการนั้นเป็นเรื่องราวที่เกิดต่อเนื่องจากพระราชกิจที่พระเยซูทรงเริ่มต้นไว้ โดยพระวิญญาณของพระองค์ทรงทำงานผ่านทางอัครทูต ดังนั้น เราจึงมั่นใจได้ว่าจะมีการอัศจรรย์อย่างแน่นอน เพราะพระเยซูเคยตรัสกับสาวกของพระองค์ว่า เขาเหล่านั้นจะทำกิจการที่ยิ่งใหญ่กว่าพระองค์เสียอีกนะครับเหมือนในที่บันทึกเอาไว้ในยอห์นพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อ12กล่าวว่า เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าคนที่วางใจในเราจะทำกิจการที่เราทำนั้นด้วย และเขาจะทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกเพราะว่าเราจะไปหาพระบิดาของเรา คุณผู้ฟังครับสิ่งที่พวกเขากระทำนั้นรวมถึงการอัศจรรย์ต่างๆก็ขยายวงกว้างขึ้นออกไปนะครับทำให้ผู้คนมากมายยิ่งขึ้นต่างก็มารู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ลูกาได้เล่าถึงช่วงเวลาที่ท่วมท้นไปด้วยการอัศจรรย์มากจนเปโตรไม่มีเวลาแม้แต่ที่จะหยุดเดินพักในการรักษาฝูงชนให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ชายหญิงจำนวนมากต่างก็เชื่อถือและเข้ามาเป็นสาวกของพระเจ้ามากกว่าแต่ก่อน การอัศจรรย์เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในพระวิหารเท่านั้นแต่ล้นออกไปตามถนนหนทางและในเมืองรอบๆกรุงเยรูซาเล็มด้วย เรื่องการอัศจรรย์เหล่านี้ตามมาทันทีหลังจากเรื่องของอานาเนียและสัฟฟีราเกิดขึ้น แม้ซาตานจะพยายามทำลายและเบี่ยงเบนพันธกิจของพระเยซูที่กำลังดำเนินอยู่ก็ตาม แต่พันธกิจนี้กลับเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆซึ่งนี่ก็รวมไปถึงการขับไล่ซาตานออกในการรักษาคนที่มีผีโสโครกเบียดเบียนด้วยนะครับ พระคำตอนนี้ ยิ่งทำให้เรามีความมั่นใจ ในฤทธิอำนาจของพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าแต่อย่าลืมนะครับว่ายังมีผู้ที่เลือกที่จะไม่ติดตามพระเยซูอยู่จำนวนมาก คือผู้คนในพระวิหารนั้นพวกเขาก็กลัวจนต้องระมัดระวังตัวนะครับซึ่งอาจจะสงสัยในขบวนการที่เกิดใหม่นี้หรืออาจจะเกรงกลัวที่มาของการอัศจรรย์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นก็ได้นะครับ การอัศจรรย์ ดึงดูดความสนใจของผู้คนแต่ก็ไม่ได้นำไปสู่ความเชื่อเสมอไป สิ่งนี้เป็นความจริงสำหรับการอัศจรรย์ของพระเยซูและการอัศจรรย์ของอัครทูตนะครับ ซึ่งแม้จะเกิดขึ้นในสมัยคริสตจักรยุคแรกเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วก็ตามแต่ในยุคปัจจุบันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีหมายสำคัญมีการอัศจรรย์การรักษาโรคภัยไข้เจ็บการขับไล่ ภูตผีวิญญาณชั่วที่สิงอยู่ในร่างกายของผู้คนเบียดเบียนผู้คนให้ออกไปมากมายเหลือเกินแต่หมายสำคัญและฤทธิเดชและการอัศจรรย์นั้นหาได้ช่วยให้คนเหล่านั้นที่ได้รับการปลดปล่อยมีความเชื่อมีความไว้วางใจในพระเยซูเลยนะครับตรงกันข้ามคนเหล่านั้นอาจจะมีความสนใจตื่นเต้นยำเกรงในช่วงต้นๆเท่านั้นเองแต่ว่าไม่นานเพราะเขาก็หนีหายไปจากคริสตจักรและไปจากการติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้านี่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในคริสตจักรท้องถิ่นบ่อยๆนะครับมีการรักษาโรคมีการได้รับการปลดปล่อยจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่สุดท้ายเขาก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วและก็หายไปจากคริสตจักรเขาได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากการครอบงำการเบียดเบียนของมารซาตานสุดท้ายเขาก็เหมือนกับถูกปลดปล่อยออกจากคริสตจักรกลับไปสู่ชีวิตเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นเหตุการณ์เดียวกันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าหมายสำคัญการอัศจรรย์ต่างๆเกิดขึ้นจะช่วยทำให้ทุกคนกลับใจมาเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งหมดไม่มีนะครับไม่ได้เป็นอย่างนั้นแม้แต่ในสมัยนั้นก็ตามเพราะว่าในพระคำของพระเจ้าบอกว่าผู้คนในบริเวณพระวิหารนั้นต่างก็มีบางกลุ่มที่หลีกเลี่ยงระมัดระวังตัวที่จะไม่เข้าไปยุ่งไปร่วมกับกลุ่มของอัครสาวกอาจจะเป็นเพราะว่าเขายำเกรงหรือเขากลัวหรือเขาไม่แน่ใจในฤทธิเดชของพระเจ้าหรืออย่างไรหรืออาจจะกลัวว่าจะถูกลงโทษเหมือนกับอานาเนียและสัฟฟีราก็เป็นได้นะครับ สำหรับข้อคิดที่จะถามคุณผู้ฟังให้ท่านลองตอบตัวท่านเองนะครับว่าวันนี้คุณผู้ฟังได้เห็นพระราชกิจของพระเยซูได้ดำเนินไปอย่างไรบ้าง แล้วมีอะไรในชีวิตของคุณหรือมีอะไรในคริสตจักรของคุณที่เป็นหมายสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นยังทรงกระทำพันธกิจของพระองค์อยู่ ให้คุณนำข้อดีต่างๆฤทธิเดชหรือสิ่งที่พระเจ้าทรงสำแดงกิจการของพระองค์ในชีวิตของคุณและในคริสตจักรของคุณนั้นนำมาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าและขอพระเจ้าที่จะประทานโอกาสที่ท่านจะมีโอกาสมีส่วนร่วมอย่างน้อยได้มองเห็นใน ฤทธิเดชต่างๆที่เกิดขึ้นในพระราชกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ทวีมากยิ่งยิ่งขึ้นในตัวของคุณเองในคริสตจักรของคุณเองในชุมชนของคุณเพราะฤทธิเดชของพระเจ้าได้กระทำกิจของพระองค์มากยิ่งขึ้นก็จะทำให้เราได้เห็นพระคุณและความเมตตาและการช่วยกู้ของพระองค์ที่มีมากยิ่งขึ้นเป็นการยืนยันการทรงพระชนอยู่และยืนยันถึงฤทธิอำนาจของพระองค์ให้ผู้คนได้รู้จักมากยิ่งขึ้นให้ยำเกรงพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
โอ้ใครเล่าหนอยอมตายเพื่อเราด้วยรัก ทั่วโลกาได้ประจักษ์ แก่ใจในความรักแน่ ไม่เปลี่ยนแปรผัน ดังคืนวันคอยพันแปร ยังคงดำรงแน่แท้ มาดแม้สิ้นชีพคงยัง เห็นดวงอาทิตย์สาแสงสู่สายธาราพลันระเหยเป็นเมฆางกลับมาเป็นฝนล้นหลัง เปรียบเป็นทานรัก แห่งองค์ผู้ทรงพลังฉโลมมิเคยหยุดยั้ง ช่ำชื่นทั่วพื้นแผ่นดิน เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้น ท่วมท้น ล้นให้ไว้เป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้น ท่วมท้นล้นให้ไว้เป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู